อโรคยาศาล
เชื่อกันว่าการที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สร้างอโรคยศาลทั่วทั้งพระราชอาณาจักรอาจเป็นเพราะพระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะบำเพ็ญโพธิสัตว์บารมีช่วยเหลือสัตว์โลกให้พ้นทุกข์หรืออาจต้องการปฏิบัติพระองค์เป็นดั่งธรรมราชาเช่นเดียวกับพระเจ้าอโศกมหาราชหรืออาจจะเป็นทั้งสองเหตุผลก็ได้เพราะนอกจากจะทรงสร้างอโรคยศาลแล้วพระเจ้าชัยวรมันที่
ตาเมือนปุ้ยนะครับตรงนี้เดี๋ยว บอกทีหลังนะครับ นี่ก็หันหน้าไปทางทิศใต้เหมือนกันครับ หันหน้าไปทางทิศเดียวกันกับปราสาทตาเมือนธมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตาเมือนปูนะครับ ก็ยัง
7 ยังทรงสร้างบ้านมีไฟหรือวนิกฤหะหรือที่นิยมเรียกกันว่าธรรมศาลาจำนวนถึง
ตรงนี้เราบูรณะแล้วนะครับ บูรณะเสร็จก่อน ตาเมือนธม
121 แห่งซึ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางโบราณสู่เมืองพระนครยโสธรปุระที่รู้จักกันในชื่อ
นี่ครับ
ราชมัคคา
ตัวปราสาท
แม้ภายหลังจากสิ้นสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แล้วอโรคยศาลก็ยังคงทำหน้าที่ต่อเนื่องไปอีกสักพักหนึ่งจนกระทั่งขาดการสนับสนุนจากส่วนกลางหลังจากพ่ายแพ้ต่อกองทัพของอยุธยาเมื่อพุทธศักราช
ข้างในก็จะเป็นที่
1974 การดำเนินการรักษาพยาบาลต่างงอจึงสิ้นสุดลงคงเหลือเพียงหน้าที่ของศาสนสถานประจำอโรคยศาลที่บางแห่งยังทำหน้าที่ในฐานะศาสนสถานประจำชุมชนต่อมากลายเป็นวัดเนื่องในศาสนาพุทธแบบเถรวาทบางแห่งกลายเป็นศาลบรรพบุรุษอย่างไรก็ตามอีกหลายแห่งได้พังทลายลงคงเหลือเพียงซากปรักหักพังเท่านั้น
น่าจะเป็น นี่นะครับน่าจะเป็นจุด บูชา อะไรสักอย่าง ไม่มีทับหลัง ทับหลังยังไม่สร้างนะครับ มีร่องรอยอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เอามาทุบ
ปัจจุบันอโรคยศาลหลายแห่งนี้ก็ยังคงทำหน้าที่เหล่านั้นอยู่เช่นเดิมในขณะที่อีกหลายแห่งได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์โดยกรมศิลปากรทำให้เราได้เห็นรูปร่างที่แม้จะไม่สมบูรณ์แต่ก็เป็นความทรงจำจากอดีตของสถานพยาบาลและวัดประจำสถานพยาบาลนั้นที่ส่งต่อมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ก็มี ทาง ขึ้นครับ หันหน้าไปทางทิศใต้
อโรคยศาลแปลตามตัวอักษรได้ว่าศาลาไร้โรคหรือก็คือสถานพยาบาลนั่นละครับสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 โดยบันทึกเอาไว้ในจารึกปราสาทตาพรหมว่าทรงให้สร้างขึ้นมากถึง
เป็นทิศเดียวกันกับ อันนี้จะเป็นหินลูกรังนะครับผสมกับหินทราย
102 แห่งในแต่ละวิสัยหรือเมืองในจำนวนนั้นอยู่ในประเทศไทยถึง
ข้างหน้าก็จะมี การแกะสลักเป็นศิลปะของ
30 แห่งด้วยกันกระจายตัวอยู่ใน 8 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบด้วยขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมิร้อยเอ็ดบุรีรัมย์นครราชสีมาสุรินทร์ศรีสะเกษและ 1 จังหวัดภาคตะวันออกคือปราจีนบุรีรวมทั้งสิ้น
น่าจะยุคพระเจ้าชัยวรมันนะครับ ตัวปราสาท
9 จังหวัด